บริษัท Taste of the World จำกัดโดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซีภูมิใจเสนอ บินกินเฮ
บินกินเฮมาแล้ว สวัสดีครับ อยู่กับผมบอลวิทยวัฒน์สิงห์ลำพองนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนมีความน่าสนใจอย่างไร รวมไปถึงช่วงบินชิมแชร์ ผมจะไปล้วงสุดเด็ดที่ร้านไหน ต้องติดตามนะครับ ตามผมไปเลย ไป
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี
และตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ทองสมบูรณ์คลับแล้วครับ แต่ข้างในจะมีอะไรที่มันน่าสนใจเนี่ยยังไงคุณผู้ชมต้องตามผมเข้าไปดูเลยครับ ไป
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ
ครับ
เราต้องนั่งรถขึ้นไปนะครับ เพราะว่าโซนกิจกรรมอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะไกลจากที่นี่พอสมควรครับ
อืม อ๋อ โอเคครับ ไปงั้นขึ้นรถ
เชิญเลยครับ
ผมอยากจะบอกว่า ผลงานชิ้นแรกของผมในชีวิตนะครับ โฆษณา ผมมาถ่ายที่นี่ครับ
จริงเหรอครับ
ครับผมอยู่ตรงนี้
ว้าว ในทุ่งหญ้าแห่งนี้
นานมากแล้วครับ ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
โอ้โหจนตอนนี้มีแฟนแล้ว
มีลูกสองคนแล้ว
ไม่รู้ ครับทราบ ส่วนผมก็เกิดในบ้านหลังนี้ครับเมื่อสามสิบปีที่แล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็มีวัวอยู่ห้าตัวม้าอยู่หนึ่งตัวครับคุณพ่อทำนมวัวขายครับ
อืม
คอกวัวก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม
ครับ
แล้วก็จะรีดนมวัวส่วนทุ่งหญ้าด้านหน้าก็จะไว้สำหรับให้วัวเนี่ยแหละครับ แล้วม้าของเราก็ไว้ต้อนวัว
อ๋อ ครับผม
ทำไมได้เป็นธีมคาวบอยมาก็เป็นเพราะว่า เราเป็นโคบาลจริงๆครับ
อื
ครับ
ม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าที่ไว้อย่างที่บอกถ่ายโฆษณานะครับถ่ายโฆษณาถ่าย
ครับ
wedding แล้วก็จะเป็นต้นไม้รูปหัวใจครับ
อ่าถึงแล้วไปลง อ่าเอาละครับตอนนี้เรามาถึงโซนกิจกรรมแล้วใช่ไหมครับพี่วิทย์
ครับผม
แล้วตอนนี้เราจะไปที่ไหนกันก่อนครับ
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเราจะพาท่านไปรูชครับก็คือถนนสายรุ้งของเรานั่นเองนะครับ
ถนนสายรุ้งมันคือยังไงพี่อยากรู้แล้ว
ครับผม ก็คือคล้ายๆเหมือนรถแมวครับแต่รถแมวของเรามีเบรกครับ
อ๋อ
ครับเป็นรถแมวไฮโซนั่นเองนะครับไหลไปตามถนนสายรุ้งครับและขากลับขึ้นมาจะนั่งกระเช้ากลับขึ้นมาครับ
อ่า อ๋อคือลงไปข้างล่างเสร็จปั๊บขากลับขึ้นมาต้องนั่งกระเช้าขึ้นมา
ครับผม ครับ
อ่างั้นไปกันเลยดีกว่าครับรออะไรไป
ได้ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผมหลังจากที่ลงไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ขึ้นกระเช้ามาตื่นเต้นสุดๆครับผม
เยี่ยมครับ
ครับแล้วอันต่อไปที่เราจะไปตื่นเต้นกันนี่คืออะไรครับพี่
งั้น เดี๋ยวผมจะพาไปขี่ยูนิคอร์นครับ
ขี่ยูนิคอร์น
ครับผม
โอ้เมื่อกี้เส้นทางสายรุ้งแล้วยังมียูนิคอร์นอีกครับ
ครับผม
โอ้สุดยอดเลยถ้างั้นจะรออะไรเลยครับวัยรุ่นตื่นเต้นไป ไปเร็วไปเร็ว โอ้เอาละครับเมื่อสักครู่นี้ได้เล่นเครื่องเล่นหลายอย่างเลยแต่ว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสนุกทั้งหมดของที่นี่เท่านั้นนะครับมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกเพียบเลย
ใช่ครับผม
ครับพูดถึงค่าเข้าชมดีกว่าที่นี่มีค่าเข้าชมยังไงพี่
ครับ นับตอนนี้นะครับก็คือเข้าฟรีครับเพราะ
ครับ เข้าฟรี
เพราะช่วยช่วยโควิดด้วยครับเรื่องโควิดก็คือพยายามส่งเสริมการท่องเที่ยวให้คนไทยเนี่ยเที่ยวไทยมากขึ้นครับ
อ๋อแล้วเครื่องเล่นทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้นก็คือเล่นฟรีด้วยเหรอครับหรือยังไง
ครับผม เครื่องเล่นทั้งหมดนั้นก็คือหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ก็คือเหมาแล้วก็เล่นได้ทั้งหมดเลย
เหมาก็ได้ครับหรือว่าจะเล่นแต่ละอย่างทีละอย่างก็ได้ครับหรือว่าจะพักกับเราเราก็จะมีส่วนลดให้ด้วยครับ
อ่า
บ้านพักของเราก็จะเป็นสไตล์คาวบอยครับเป็นกระโจมเบียร์แดง
ครับ
คาราวานเกวียนเมืองคาวบอย ครับประมาณนี้ครับผม
อืมยอดเยี่ยม เอาละครับพูดถึงการเดินทางมาที่นี่สักครั้งนึงครับพี่
ครับผมก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับจากกรุงเทพครับผม
ครับ อืม
ไม่ไกลมากครับ
เอาละครับสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวที่นี่นะครับก็ไม่ไกลแล้วก็ในช่วงนี้ถือว่าเข้าฟรีด้วยนะครับแหมน่ามามากๆเลยเอาละครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมมากครับ
สำหรับช่วงบินชิมแชร์นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชิมที่ไหนแล้วก็ไปล้วงลับเมนูความอร่อยเป็นอย่างไรนั้นฝากติดตามชมด้วยนะครับ คือมันแบบสดเด้งดึงดังอร่อยมากหมูหนังกรอบอ่ะดูดิ <laughs> ผมว่ากับน้ำจิ้มแจ่วเด็ดสุดสุด สุดจริงๆ
บินกินเฮ บิ๊กซีถูกจริงราคาขายส่งเราช่วยคุณประหยัดถึงสิบเก้าสิงหาคมอาหารสดลดจริง หมูบดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทไข่ไก่แพ็คสามสิบฟองเก้าสิบบาท
ช็อปที่บิ๊กซีถูกจ้าเบลล่า confirm
เนื้อสไลด์จากโกเบ
เห็ดทรัฟเฟิลจากอังกฤษ
แซลมอนจากขั้วโลกเหนือ
เนื้อจระเข้จากแอฟริกา
นี่
น้ำจิ้มสุกี้
จากไหน
จากปากซอย
สุกี้อยู่ที่น้ำจิ้มแค่เห็นพันท้ายมั่นใจได้ว่าอร่อยเหาะกับพริกเนื้อเนื้อกระเทียมเน้นๆขายดีอันดับหนึ่งของไทยน้ำจิ้มสุกี้พันท้าย
ทำไมเชฟเลือกกะทิพร้าวหอมเรารู้จริงตั้งแต่การเลือกมะพร้าวห้าวแก่จัดหอมธรรมชาติมันเข้มข้น ทั้งข้าวทั้งหวานกล่องเดียวอยู่ กะทิพร้าวหอมรับประกันความอร่อย
นี่เป็นเพียงโครงการเล็กๆที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว โครงการเล็กๆที่ยังคงมุ่งมั่นผลิตนมดีที่มีคุณภาพเพื่อคนไทยทุกคนนมหนองโพนมโคแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
บิ๊กซีฉลองครบ ยี่สิบเจ็ด ปีแลกรับส่วนลดทันที ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อช็อป สองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง สิบหก สิงหาคมนี้ช็อปครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับสิทธิ์แลกซื้อสุดคุ้มมากมาย Head and Shoulder Shampoo เพียงขวดละ แปดสิบเก้า บาท ถึง สิบเก้า สิงหาคมนี้ช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ช่วงบินชิมแชร์สนับสนุนโดย พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี
ช่วงบินชิมแชร์ในวันนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่ร้าน River Curve นะครับร้านนี้ทุกคนที่มาเที่ยวที่ปากช่องเนี่ยจะต้องมาแวะเวียนนะครับและผมอยากจะเข้าไปล้วงเมนูเด็ดของเขาเหลือเกินว่าเมนูของเขาเนี่ยมันคือเมนูอะไรเพราะว่าที่นี่เนี่ยน่าจะต้องเด็ดแน่นอนไปตามผมไปเลย บินชิมแชร์มาแล้วครับตอนนี้ผมอยู่กับเชฟเปียกนะครับหรือป๋าเปียกแห่งร้าน River Curve นั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เชฟดูมุ่งมั่นตั้งใจกับกระทะอันนี้มากเลยนะฮะวันนี้เชฟจะทำอะไรให้ผมทานครับ
ชูชีลิ้นจี่กุ้งสดครับเริ่มด้วยใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยครับ
อ๋อใส่น้ำมันพืชเลย
อันนี้ชูชีนะฮะ
ครับ
ชูชี ตามด้วยพริกแกงเผ็ดเลยครับ
ใส่พริกแกงลงไปเลย
ครับ
ครับผม
แล้วก็เคี่ยวหน่อยครับ
อ่าผัดไปให้มันมีความฟูฟ้า
ให้มันหอมให้มันหอมให้มันหอมฮะ ขออนุญาตครับ
ครับครับครับผม เชฟ ถือมาเหมือนจะตีหัวผมตลอดเลย
เคี่ยวไปพอมันได้ที่ก็เติมด้วยน้ำตาลครับน้ำตาล
เติมด้วยน้ำตาล
ครับ
อ่า
น้ำปลาครับ
ใส่น้ำปลาลงไป อ่า
ตามด้วยกะทิกะทิมะพร้าวหอมครับ
ตามด้วยกะทิพร้าวหอมครับผมอันนี้คือเคล็ดลับเลยของความอร่อย
ครับนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อย เคี่ยวอีกนิดหน่อยครับ
อ่าโอ้โหดูความโปร
เติมด้วยความสวยงามนิดหน่อยครับ
อ่า
โอเคครับใส่กุ้ง
ครับผม
เติมกะทิอีกนิดหนึ่งเพื่อให้ เกิดความขาวนวล
หลังจากที่กุ้งได้ทำการปรุงสุกเรียบร้อยป๋าเปี๊ยกก็ทำการราดน้ำชูชีอันนี้ใส่อะไรครับ
กะทิครับ หน้ากะทิ
ใส่กะทิลงไปอีกเล็กน้อย อันนี้โรยอะไรครับ
ใบมะกรูดครับใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงเพื่อความสวยงาม
ใบมะกรูด อ่า
เสร็จสิ้นครับ
เอาละครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับเมนูที่มีชื่อว่า
ชูชีลิ้นจี่กุ้งสดครับ
ชูชีลิ้นจี่กุ้งสดเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ลีครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นเจ้าของร้าน River Curve นั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เมนูที่อยู่ข้างหน้าผมนี้น่าทานทุกเมนูเลยเอาเป็นว่าผมขอเลือกชิมเมนูกุ้งก่อนดีกว่าอันนี้คือเมนูอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำลิ้นจี่นะคะ เป็นเป็นกุ้งจากแม่น้ำลำตะคองเนี่ยค่ะ
อ่า แล้วครับโอ้เป็นกุ้งท้องถิ่นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า แล้วอันนี้คืออะไรครับ
เอ่อขาหมูคุโรบุตะค่ะ
ขาหมูคุโรบุตะและอันนู้น
ต้มยำกุ้งค่ะ
ต้มยำกุ้งเอาแล้วครับผมผมขออนุญาตชิมอย่างเป็นทางการ
ได้ค่ะ
อ่ากุ้ง เป็นกุ้งในพื้นที่ครับผม
ใช่ค่ะ เป็นกุ้งลำตะคองค่ะ จะเป็นชาวบ้านเขาไปจับมาให้ค่ะ มาส่งทุกเช้า
อ๋ออืม กุ้งจากแม่น้ำลำตะคอง คือมันแบบสดเด้งดึงดังอร่อยมาก อ่ะเมนูต่อไป
ขาหมูคุโรบุตะนี่จะหมักด้วยสูตรของทางร้านเองนะคะ
ครับผม เลือกจิ้มอย่างใดอย่างหนึ่ง
ก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะจิ้มรวมกันจิ้มหลาย ๆ อย่างก็ได้ค่ะลองดูค่ะ
ก็แล้วแต่ครับผม
จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วค่ะ
อ่ะเอาแจ่วแล้วกัน
ค่ะได้ค่ะ
นี่ อืม อุ้ยหนังกรอบอ่ะดูดิ <laughs> ผมว่ากับน้ำจิ้มแจ่วเด็ดสุด
เด็ดใช่ไหมคะ
แน่นอนว่าผมชอบกินน้ำจิ้มแจ่ว
โอเคค่ะ
สุด สุดจริงๆ ครับผมเอาล่ะในเมื่ออาหารอร่อยขนาดนี้
ค่ะ
ผมจะอร่อยคนเดียวไม่ได้ขออนุญาตถ่ายรูปแล้วแชร์ให้กับคนอื่นได้อร่อยกับผมด้วยได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ครับผม อาหารอร่อยขนาดนี้ ผมเชื่อว่าต้องมีใครหลายคนนะครับ
ค่ะ
อยากจะตามผมมาแล้วก็มาชิมความอร่อยที่นี่
ค่ะ
รบกวนพี่รีบอกเอ่อเรื่องของการเดินทางมาที่ร้านหน่อยครับ
การเดินทางนะคะจะเข้าในตัวเมืองปากช่องค่ะ เข้ามาจากปากทางประมาณห้ากิโลนะคะจะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
เนื่องจากอาหารอร่อยขนาดนี้นะครับ ทางรายการก็ขอมอบนี้เลยครับ กะทิพร้าวหอม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ให้ทางร้านนำไปใช้นะครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ลีมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ครับผมและวันนี้เนี่ยเวลาของทางรายการก็หมดลงแล้วแต่ครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนและไปชิมอะไรอร่อยๆเนี่ยฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บินกินเฮ
Pet Lover by เจอไฮสัปดาห์นี้นะคะ เจนจิมีอินฟลูเอนเซอร์สาวแล้วก็ beauty blogger มาฝากค่ะกับน้องหลินและสัตว์เลี้ยงของเขานะคะ
เรากลัวมันเห่าเพราะคอนโดเขาห้ามเลี้ยงใช่ไหมทุกคนอย่าทำตามนะคะ มันผิดกฎคอนโด ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว อยู่ค่ะ อยู่ค่ะแต่ห้ามบอก
เขาจะมาทำกิจกรรมครั้งแรกในชีวิตของเขากันเลยค่ะ
พร้อมเลยเหรอ
อุ้ยมาแล้ว ฝากติดตามด้วยนะคะ วันอาทิตย์นะคะ เวลา สิบโมงตรงทางช่อง ที เอ็น เอ็น หมายเลข สิบหก ค่ะ
The Destination สัปดาห์นี้พาพาคุณผู้ชมมาที่พัทยาค่ะ จะพาไปพบกับที่พักที่ให้ความรู้สึกเหมือนเรา